สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ ตอนนี้มาม่าบลูอยู่ที่แปลงข้าวโพดค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้พามาดูแปลงข้าวโพดของคนเยอรมนีนะคะ มาม่าบลูจะพามาให้รู้จักกับโกฐจุฬาลัมพาค่ะ ซึ่งเป็นตัวยาชั้นดีในการต้านโควิดของคนแอฟริกาและคนเยอรมนีค่ะ ต้นโกฐจุฬาลัมพานะคะ ใบของเขาด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่เหมือนกันค่ะ ด้านหน้าจะออกเป็นสีเขียวปกตินะคะ แต่ว่าด้านหลังนะคะจะออกเป็น สีขาวแล้วก็มีความมันวาวอยู่ในตัวนะคะ ส่วนลำต้นของเขานะคะจะออกเป็นสีเลือดหมูสลับกันกับ ทางสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะมาม่าบลูจะเด็ดให้ดูอันนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
ปัจจุบันนี้นะคะในมาดากัสการ์และประเทศในแถบแอฟริกา ได้ใช้โกฐจุฬาลัมพาทั้งต้นเลยนะคะ เอามาต้มน้ำค่ะ แล้วให้ประชาชนในหมู่บ้านได้ดื่มเป็นน้ำชาร้อนๆเลยค่ะ หลังจากนั้นน้ำที่ต้มโกฐจุฬาลัมพา เขาก็จะเอาให้กับประชาชนได้อาบนะคะ เพื่อที่จะชะล้างไวรัสถ้าหากมันเกาะติดที่ร่างกายค่ะ ส่วนในประเทศเยอรมนีนั้น คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักโกฐจุฬาลัมพาค่ะ คนรุ่นเก่าเท่านั้นนะคะที่จะใช้โกฐจุฬาลัมพาทำเป็นชาดื่มเพื่อต้านไวรัสค่ะ ในฝั่งเอเชียเรานะคะ จะรู้เกี่ยวกับสรรพคุณของโกฐจุฬาลัมพาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน ประเทศเวียดนาม ประเทศไทย จะรู้เกี่ยวกับสรรพคุณของโกฐจุฬาลัมพามาเป็นเวลายาวนานแล้วค่ะ ประเทศจีนนะคะ เขาจะเรียกว่าชิงห่าวค่ะ คราวนี้เรามารู้จักสรรพคุณของโกฐจุฬาลัมพากันก่อนค่ะ โกฐจุฬาลัมพาเป็นยาเย็นนะคะ อันที่หนึ่งเลยค่ะ แก้ไข้ หรือแก้ไข้จับสันได้เลยนะคะ 2. แก้ไข้ที่เกิดจากฤดูร้อน 3. แก้ไข้อันเนื่องมาจากวัณโรคค่ะ 4. แก้ไข้ที่มีเสมหะ ช่วยลดเสมหะ 5. แก้ไข้มาเลเรีย 6. แก้หอบหืด 7. แก้ไอ 8. ช่วยขับเหงื่อ 9. แก้ดีซ่าน 10. ช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งค่ะ เห็นสรรพคุณของโกฐจุฬาลัมพาแล้วใช่ไหมคะ และณปัจจุบันถือว่าเป็นข้อที่ 11 ช่วยต้านไวรัสโคโรนาได้ค่ะ แล้วคราวนี้เราจะหาโกฐจุฬาลัมพาได้ที่ไหน บอกเลยค่ะว่าโกฐจุฬาลัมพานั้นที่ประเทศไทยก็มีค่ะ และที่สำคัญโกฐจุฬาลัมพาทางฝั่งเอเชียเรานะคะ โดยเฉพาะจากจีนและเวียดนาม จะมีตัวยาค่อนข้างจะเข้มข้นกว่าทางฝั่งยุโรปและแอฟริกาค่ะ โกฐจุฬาลัมพามีสารสำคัญในการต้านเชื้อมาลาเรียค่ะ ที่มีชื่อว่าอาติมิชินินค่ะ คราวนี้เราจะมาต้มโกฐจุฬาลัมพานะคะ ที่เก็บมาเพื่อที่จะสูดดมเอาไอน้ำค่ะ มาม่าบลูทำแบบง่ายๆค่ะ เอากระทะแล้วเอาน้ำใส่ตั้งไฟ พอเดือดแล้วก็เอาโกฐจุฬาลัมพาที่เราล้างให้สะอาดประมาณ 3-4 น้ำนะคะ เอามาลงในน้ำร้อนค่ะ เราก็เอาโกฐจุฬาลัมพาให้โดนน้ำร้อนให้ทั่วๆค่ะ แล้วหลังจากนั้น ปิดไฟให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็เอาผ้าคลุมหัว เพื่อที่จะสูดหายใจ เอาไอน้ำจากโกฐจุฬาลัมพาค่ะ ทั้งอ้าปากกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปทางปาก แล้วก็ลมหายใจเข้าไปทางจมูก เนี่ยค่ะ เราจะทำให้รู้สึกว่าสดชื่นมากเลยค่ะ อาการที่เรารู้สึกเหมือนกับคันคอ หรือคอแห้ง ก็จะหายเป็นปลิดทิ้งค่ะ ถ้าเรามีเวลาก็ทำประมาณ 3-5 รอบต่อวันนะคะ หน้าอย่างใสเลยค่ะ
โกฐจุฬาลัมพานะคะ ถ้าหากจะทานนั้นต้องทานเวลาเขาก่อนที่เขาจะแทงดอกออกมานะคะ เพราะว่าเวลาเขาแทงดอกนั้นนะคะ มันจะทำให้เขา มันแก่นะคะ แล้วมันจะเหนียวเวลาเราเคี้ยว เราจะเคี้ยวไม่ค่อยได้นะคะ ก็คือเวลาถ้าเราจะทานนี้ น่าจะช่วงเดือนมิถุนากรกฎาจะดีกว่านี่เข้ามาเดือนสิงหาแล้วนะคะ จึงค่อนข้างแก่ค่ะ เคี้ยวบ่ขาดค่ะ ยำบ่ขาด <laughs> เหนียว แต่ให้รู้ด้วยค่ะว่าโกฐจุฬาลัมพานี้ ดีและเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากนะคะ
ก่อนจากกันในวันนี้มาม่าบลูจะพาทำชาโกฐจุฬาลัมพาสดค่ะ เอามาล้างน้ำให้สะอาดประมาณ 4-5 น้ำค่ะ แล้วก็หั่นฝอยตามที่เราชอบ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็เอาโกฐจุฬาลัมพาใส่ไปในกาที่มีที่กรองค่ะ แล้วก็เทน้ำร้อนลงไป เท่านี้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ รอประมาณ 20 นาทีก็ดื่มได้แล้วค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ